แนวคิดเกี่ยวกับผู้บริหาร พนักงานหรือผู้ปฏิบัติงานทุกคนในหลายองค์กร ในอดีตอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าโลกาภิวัตน์ Globalization ในการรื้อปรับปรุงระบบ Re-engineering ในศตวรรษที่ 20 จะมีอิทธิพลต่อแนวคิดในการจัดการของทุกองค์กร ไม่ว่าจะเป็นองค์กรของรัฐหรือองค์กรธุรกิจต่างๆ มีผลต่อการดำรงชีวิต ความเป็นอยู่ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพสังคมเศรษฐกิจและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะเทคโนโลยีของข้อมูลข่าวสาร Information Technology ที่เรียกว่า IT หากย้อนไปดูโลกาภิวัตน์หมายถึงโลกใบเล็กที่เป็นหนึ่งเดียว โลกของการค้าการติดต่อสัมพันธ์ หรือการสื่อสารข้อมูลต่างๆที่เป็นไปอย่างไร้พรมแดน ซึ่งเป็นผลมาจากความเจริญก้าวหน้าในด้านเทคโนโลยีต่างๆ ที่มนุษย์ได้คิดค้นและสร้างขึ้นมานั่นเอง ผู้บริหารในยุคโลกาภิวัตน์นั้น จึงต้องมีแนวคิดและพฤติกรรมการบริหารที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ การรื้อปรับปรุงระบบ หรือที่เรียกว่า Re-engineering มีการกล่าวถึงกันมาก จนกลายมาเป็นวัฒนธรรม การรื้อปรับปรุงระบบตามแนวคิดจะเห็นว่าเป็นวิธีการที่น่าสนใจไม่น้อยเลย การประยุกต์มานำมาสู่วัฒนธรรมการทำงาน Work Culture ในองค์กรแบบไทยๆ แนวคิด Engineering ทำให้การทำงานได้ผลมีประสิทธิภาพมากขึ้น เป็นความต้องการพื้นฐานของผู้บริหารทุกคนอยู่แล้ว จะแตกต่างตรงที่ความรวดเร็วในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ทันสมัยต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป ระบบเดิมอาจถูกรื้อทิ้งทั้งหมดหรือบางส่วน ก็ขึ้นอยู่กับการวิวัฒนาการ อาจจะทำในลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไป โดยพยายามรักษาคุณค่าของบุคคล และความรู้สึกนึกคิดที่ดีของบุคคลที่มีต่อองค์กรไว้ด้วยควบคู่กันไป กับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการทำงานในองค์กร ผู้บริหารในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ต้อง 1. มองกว้างไกล มองกว้างไกลอย่างต่อเนื่องและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง ต้องเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ vision สามารถที่จะกำหนดกลยุทธ์ในการบริหาร Strategic Management ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นผู้บริหารจะต้องมีทักษะที่สำคัญในการกำหนดเป้าหมายการทำงาน กำหนดนโยบาย และวิธีการทำงานที่ชัดเจน 2. สามารถที่จะวิเคราะห์สถานการณ์ Analysis Situation เพื่อกำหนดแผนเชิงกลยุทธ์และแผนปฏิบัติงานให้บรรลุตามเป้าหมายและนโยบายได้อย่างเหมาะสม 3. ไวต่อการรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม ทั้งภายนอกและภายในองค์กร ทั้งจะต้องรู้จักวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของข้อมูลข่าวสารที่ได้รับมาอีกด้วย 4. ความสามารถในการจัดระบบการสื่อสารให้ได้ผล Effective Communication เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารต่างๆ ให้ทั่วถึงทุกระดับ ผู้บริหารจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ IT เป็นอย่างดี 5. ความสามารถในการบริหารทรัพยากรบุคคล Human Resource Management ต้องสามารถวางแผนบุคลากร สรรหาคัดเลือก กำหนดระบบค่าจ้างเงินเดือนผลตอบแทน ความก้าวหน้าในอาชีพ การพัฒนาทรัพยากรบุคคล และวิจัยเกี่ยวกับบุคลากรในองค์กร เพื่อให้ทราบถึงแนวคิดทัศนคติความอึดอัดใจความไม่พอใจต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นและนำมาเป็นข้อมูลในการบริหารทรัพยากรบุคคล ขั้นตอนที่ 6 ก็คือมีคุณธรรมและจริยธรรมในการบริหาร สามารถที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีในการประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้ผู้ใต้บังคับบัญชาใช้เป็นแบบอย่าง ไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่การงานแสวงหาผลประโยชน์ให้แก่ตนเองไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม คุณลักษณะของผู้บริหารที่สำคัญ ประกอบด้วย 7C Characteristics of Managers 1. Conceptual ความสามารถในการมองงานได้อย่างครอบคลุม เป็นคุณลักษณะด้านความคิดรวบยอดเกี่ยวกับงานในความรับผิดชอบ Creative 2. Creative ความสามารถในคิดอย่างสร้างสรรค์ ไม่ติดอยู่กับความเคยชิน หรือวิธีทำงานแบบเก่าๆ Communicative ความสามารถในการสื่อสารหรือติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นอย่างได้ผล Courage ความกล้าในการทำงาน รวมถึงการตัดสินใจนำเสนอแนวคิดหรือวิธีการต่างๆ Curiosity ความกระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมออันจะมีผลต่อการพัฒนาตนเองของผู้บริหาร Consistency ความคงเส้นคงวาในการทำงาน ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างขาดเหตุผลที่เหมาะสม Commitment ข้อตกลงผูกมัดที่ผู้บริหารจะต้องยึดถือปฏิบัติ ตามที่ได้กำหนดไว้นะหรือให้สัญญาไว้ ในคุณลักษณะของผู้บริหารทั้งหมดนี้ทุกประเด็นมีความสำคัญโดยเฉพาะยิ่ง Commitment ข้อตกลงผูกมัดที่ผู้บริหารจะต้องยึดถือปฏิบัติตามที่ได้กำหนดไว้หรือให้สัญญาไว้ ซึ่งเป็นคุณลักษณะที่มีความเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมความรับผิดชอบ ในการปฏิบัติงานของผู้บริหารมากที่สุด มีสุภาษิตอยู่ว่าความเก่งความพยายามที่ปราศจากความรับผิดชอบไม่มีประโยชน์ ขอบคุณครับ